โอเคเริ่มได้เลย
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะมาดามกรีนเลิฟเพจที่สวยราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพาลูกค้าลูกเพจนกมาอัปเดตพื้นที่นะคะสำหรับเอ่อพื้นที่คนที่อยากได้พื้นที่เล็กๆ แต่เออมันมีบ้านเป็นของตัวเองในราคาย่อมเยานะคะ ลูกค้าคะตอนนี้นกมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วนะคะ ตรงจังหวัดนครนายกนะคะอำเภอบ้านนาตำบลทองหลางนะคะ มาค่ะนกจะพามาดูที่ดินของเรานะคะ จากจากดูจากถนนเอ่อหน้าโครงการของเราก่อนนะคะ ลูกค้าถนนข้างโครงการตั้งแต่เอ่อถนนใหญ่สองเลนเข้ามาจะเป็นลาดยางมาตลอดสายถึงโครงการของเราเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าน้ำไฟพร้อมสามเฟสเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่บ้านตัวอย่างเป็นบ้านของลูกค้านกเองที่ได้ซื้อโอนไปเมื่อ สอง เดือนที่แล้ว นกมีทีมงานที่สามารถสร้างบ้านให้ได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวานะคะ ปกติแล้วที่ที่นกขายอยู่ก่อนหน้านั้น ตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย ตอนนี้เนื่องจากว่าภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะย่ำแย่ลงมากๆไม่ว่าจะเป็นเออเรื่องทุกภัยเรื่องน้ำท่วม หรือว่าจะเป็นโควิด และหลายคนตกงานนะคะเออเงินไม่พอนกเลยจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเออวิกฤตขนาดนี้นะคะ เหลือแค่ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ สามพันเก้าร้อย นี้เป็นที่ที่ เออเบ็ดเสร็จสมบูรณ์แบบคือที่นางฟ้าเลยค่ะ ที่ที่ถมแล้วลูกค้าดูนะคะ จากระดับนะคะ นี่คือคือที่ดินของเรานี่คือถนนนะคะ ลูกค้าเราถมให้เท่าถนน และที่ตรงนี้ถมมามากกว่า สอง ปีแล้วสามารถสร้างบ้านได้เลยนะคะ ที่ดินแข็งโป๊กเลยค่ะ เราถมมานานแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าที่จะยุบดินจะยุบไปมากกว่านี้แล้วไม่สามารถยุบได้แล้วนะคะว่าเราถมมามากกว่า สอง ปีแล้วนะคะ ลูกค้าคะตรงนี้ตารางวาละ สามพันเก้าร้อย นะคะ ได้อะไรมั่ง ไฟฟ้าหน้าแปลงสามเฟสเออท่อประปาเดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีนกมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะสำหรับว่าลูกค้าที่มีงบน้อยอยากจะสร้างบ้านแบบเนี้ย บ้านหลังนี้ราคาแค่สองแสนเองนะคะ ที่นกทำให้นะคะ ลูกค้า สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาเออส่วนตัวได้นะคะป่าก่อนหน้านั้นเออจะมาคุยเรื่องบ้านนกพาดูที่ดินของเราก่อนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะลูกค้าที่ดินนะคะ ถมเรียบร้อยแล้ว ดินแข็งปักน้ำไม่ท่วม ในตอนนี้นกมาณวันที่นี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม พศสองห้าหกสี่ นะคะ ลูกค้าขณะที่ที่ตรงอื่นเขามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอุทกภัยวิบัติร้ายแรงมาก ตรงนี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าน้ำไม่ท่วมนะคะ ไม่ท่วมเลยที่ดินแข็งมาก ลูกค้าคะนี่ค่ะ สามารถปลูกบ้านได้เลยเราจะพาไปดูข้างหลังกันค่ะ ข้างหลังนี้จะมีลำรางให้เรียบร้อยนะคะลำรางนี่อยู่ในโฉนดเราด้วยนะคะ ลูกค้า มาค่ะตามมาดูเลยค่ะ
แสดงว่าบ้านหลังนั้นก็คือไม่ต้องถมเพิ่มแล้วใช่ไหมคะเนี่ย ระดับเดียวกันกับบ้านหลังนั้นเลยนะ ที่ดินแปลงที่พี่นกบอกขายเนี่ย
นี่ค่ะลูกค้าส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นลำรางนะคะลำรางนี่อยู่ในที่ดินของเราเลยนะคะลำรางกว้างประมาณหกเมตรนะคะ จากเอ่อจากที่ดินจะดูหลักหมุดนะคะ ลูกค้า เราจะเห็นหลักหมุดนู้นนะคะ นั่นนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะจะทำบ้านที่ครอบลงไปในน้ำเอาขาหย่อนไปชิวๆก็ได้แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เออแหนมันเยอะเราก็ต้องมาโมเดเวทนิดนึงน้ำก็คือจะใสมากเลยนะคะลูกค้าน้ำใสน้ำเย็นสะอาดด้านหลังนี่จะเป็นท้องนานะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมาก ด้านหน้าเป็นวิวเขามีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ ลูกค้าตรงนู้นนะคะ หลักหมุดอยู่ทางโน้นนะคะ เอ่อด้านหลังวิวท้องนานะคะ มีต้นไม้ร่มเย็นอากาศสบายๆนะลูกค้า สนใจติดต่อแม่นกได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะ ที่ดินตรงนี้เหมาะเหมาะมากๆตอบโจทย์สำหรับว่าคนอยากมีบ้านพักตากอากาศที่ต่างจังหวัดนะคะ คุณมีเงินมาไม่ถึงล้านสามารถซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านได้อยู่สบายๆนะคะ ลูกค้า ตอนนี้แปลงเล็กเหลือแค่หก หก หกล็อกเท่านั้นนะคะ รีบๆด่วนนะคะ เดินทางจากกรุงเทพมาประมาณแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เพราะจากถนนนครนายกเข้ามาเอ่อรังสิตนครนายกเข้ามาตรงนี้ของเราประมาณแค่ เจ็ด กิโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วถนนทุกเส้นทางที่กำลังทำเป็นสี่เลนลาดยางหมดเลยค่ะ วิ่งชิวมาก ที่เราจะอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำโครงการสมบัติพระเทพสวนสมุนไพรของการบำบัดพระเทพ แล้วก็อนามัยทองหลางแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้ารีบจับจองด่วนๆเลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะด่วนๆเลยค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ที่สวยๆ หายากมากๆนะคะณตอนนี้นะคะ น้ำไม่ท่วมล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนกการันตีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นกจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ จากปกติที่ขายอยู่ตารางวาละ ห้าพัน ห้าร้อย บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เออช่วยเหลือโควิดเศรษฐกิจแบบนี้ และอย่างหนึ่งนกจะมีแปลงเล็กที่เหลืออยู่ หก แปลง แปลงใหญ่ แปดร้อย ตารางวาอยู่ สอง แปลงนะคะด่วนๆเลยค่ะ รีบโทรมาจับจองกันด่วนๆเลยนะคะ ที่สวยๆส-สภาพนางฟ้าหายากแล้วค่ะ แถวนี้ไม่มีแล้วนะคะ การเดินทางสะดวกค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ